คุณเจอเพื่อนเก่าที่คุณไม่ได้เจอมานาน เขาดูเป็นคนใหม่ ฟิต มีความสุข และมีแรงบันดาลใจ ปรากฏว่าเขาพบวิธีมหัศจรรย์ที่ฟรี ง่าย แทบไม่ต้องใช้ความพยายาม และเป็นประโยชน์ไม่เพียงแต่กับสุขภาพร่างกายของคุณเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสุขภาพจิตของคุณด้วย นั่นคือการเดินทุกวัน และจะดีกว่าถ้าคุณรู้สูตรฟิต นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเมื่อคุณเริ่มเดินทุกวัน 14. กระตุ้นการเผาผลาญ เมื่อคุณเดินร่างกายของคุณต้องการพลังงานมากขึ้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการเดินเร็วขึ้นเนิน หรือเดินเร็วปานกลางเป็นเวลา1ชั่วโมง จึงเพิ่มการเผาผลาญของคุณ หมายความว่าคุณจะเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้นในช่วงพักและระหว่างทำกิจกรรม 13. ผ่อนคลายความตึงเครียด เมื่อคุณเดินกล้ามเนื้อของคุณจะ warm up และยืดออกตามการเคลื่อนไหว เพื่อการยืดเหยียดที่มากขึ้น ให้ก้าวยาวๆและแกว่งแขนเบาๆ 12. อารมณ์ดีขึ้น เช่นเดียวกับการออกกำลังกายแบบ cardio อื่นๆ การเดินเร็วจะช่วยเพิ่มการผลิตเอนดอร์ฟิน ช่วยต่อสู้กับฮอร์โมนความเครียดได้ดีมาก เมื่อคุณมีฮอร์โมนที่ให้ความรู้สึกดีๆเพียงพอ คุณจะลืมเรื่องอารมณ์ที่ไม่ดี และความภูมิใจในตนเองที่ต่ำ หากคุณเดินกับเพื่อนๆ คุณจะได้ประโยชน์จากการคลายเครียดเพิ่มขึ้น ขณะที่คุณกำลังสร้างสายสัมพันธ์ทางสังคมไปพร้อมๆกัน 11. นอนหลับดีขึ้นการเดินช่วยเพิ่มผลของฮอร์โมนการนอนหลับตามธรรมชาติ เมลาโทนินเป็นที่รู้จักมากที่สุด หากคุณต้องการนอนหลับให้นานและลึกขึ้น ให้วางแผนการเดินในช่วงเช้า แสงตอนกลางวันที่สดใสในช่วงเวลานั้นของวัน จะช่วยให้นาฬิกาชีวภาพของคุณเป็นไปตามธรรมชาติ เมื่อคุณเดินใกล้เวลานอนเกินไป มันก็ให้ผลตรงกันข้าม 10. ผลกระตุ้นสมองการออกกำลังกายแบบแอโรบิกที่มีแรงกระแทกต่ำ เช่น การเดิน ช่วยป้องกันการเริ่มต้นของโรคทางจิต ถ้าคุณเคลื่อนไหวร่างกายตลอดชีวิต คุณจะมีโอกาสเกิดภาวะดังกล่าว น้อยกว่าผู้ที่มีรูปแบบการใช้ชีวิตที่ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวร่างกายมากกว่า และนั่นเป็นเพราะว่าคุณกำลังเพิ่มปริมาณของฮิปโปแคมปัสของคุณ ส่วนของสมองที่มีหน้าที่ในการจำด้วยวาจาและการเรียนรู้การเดินไม่เพียงช่วยกระตุ้นการผลิตสารเคมีที่รับผิดชอบต่อสุขภาพสมองเท่านั้น แต่ยังกระตุ้นการเติบโตและการอยู่รอดของหลอดเลือดและเซลล์ประสาทด้วย 9. ทำให้สายตาดีขึ้น การเดินช่วยลดความดันตา เมื่อของเหลวสะสมมากเกินไปในดวงตา ความดันภายในจะเพิ่มขึ้น ส่งผลต่อเส้นประสาทตาทำให้การมองเห็นบกพร่องการเดินนั้นดีต่อสายตาโดยทั่วไป ทั้งการออกกำลังกายแบบความเข้มข้นต่ำและความเข้มข้นสูง จะช่วยเสริมสร้างและกระตุ้นเยื่อหุ้มสมองส่วนการมองเห็น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสมองที่ประมวลผลภาพที่ดวงตาของคุณส่งมา ดังนั้นจงออกเดินเพื่อพัฒนาการมองเห็น และปกป้องดวงตาของคุณตอนนี้จากปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต 8. การป้องกันโรคหัวใจ การวิ่งทำให้หัวใจแข็งแรง แต่จากการวิจัยพบว่าการเดินก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพน้อยไปกว่าการวิ่งในการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดเลย เดิน 30 นาทีต่อวัน และคุณจะหลีกเลี่ยงปัญหาร้ายแรงได้ โดยการลดความดันโลหิตสูงและระดับคอเลสเตอรอล และปรับปรุงการไหลเวียนเลือด 7. เพิ่มปริมาณของปอด การเดินเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิก ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของออกซิเจนในกระแสเลือด และช่วยขจัดสารพิษและของเสีย และปอดของคุณก็ชอบมันมาก เนื่องจากการหายใจมีคุณภาพดีขึ้นและลึกขึ้น คุณจะบรรเทาอาการโรคปอดบางอย่างได้ ความเครียดและการใช้ยาทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง เมื่อคุณใช้เวลานอกบ้าน คุณจะเพิ่มภูมิคุ้มกัน เมื่อคุณเดินออกไปข้างนอก มันก็ได้ประโยชน์ยิ่งขึ้นไปอีก 6. เป็นประโยชน์กับตับอ่อนการเดินออกกำลังกายเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคเบาหวานมากกว่าการวิ่ง ในการศึกษาของมหาวิทยาลัยดุ๊ก พบว่ากลุ่มที่เดินบ่อยทนทานต่อกลูโคส หรือการดูดซึมน้ำตาลในเลือดดีขึ้นถึง 6 เท่า ในช่วงเวลาการทดสอบ 6 เดือน การใช้น้ำตาลในเลือดมีประสิทธิภาพมากขึ้น จะทำให้ตับอ่อนของคุณผลิตอินซูลินได้น้อยลง ทำให้พักผ่อนอย่างเพียงพอเพื่อรวบรวมความแข็งแรง 5. การย่อยอาหารที่ดีขึ้น การเดินเพียงครึ่งชั่วโมงทุกวันจะช่วยเพิ่มการย่อยอาหารและควบคุมการเคลื่อนไหวของลำไส้ เดินเล่นหลังอาหารมื้อหนักเพื่อเร่งอัตราที่อาหารเคลื่อนผ่านท้องสิ 4. กล้ามเนื้อกระชับ 10,000 ก้าวต่อวันอาจมีประสิทธิภาพเท่ากับการออกกำลังกายแบบเข้มข้นที่ยิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณเพิ่มช่วงเวลาที่เดินขึ้นเนิน แต่จำไว้ว่าให้ใช้รูปแบบที่ถูกต้องรักษากระดูกสันหลังให้ตรง งอข้อศอกทำมุม 90 องศา แกว่งแขน และทำให้กระดูกเชิงกรานมั่นคง หาจังหวะที่เหมาะสมที่สุดของคุณ แต่อย่าวิ่งเหยาะๆ การเดินเร็วแบบนี้มีผลกระทบต่ำ จึงไม่ต้องใช้เวลาพักฟื้น หมายความว่าไม่มีอาการเจ็บกล้ามเนื้อ ที่จะทำให้คุณไม่อยากออกไปเดินเล่นในวันรุ่งขึ้น 3. กระดูกและข้อต่อแข็งแรงขึ้นการเดินช่วยให้ข้อต่อเคลื่อนไหวได้มากขึ้น ป้องกันการสูญเสียความหนาแน่นของกระดูก และลดความเสี่ยงที่จะกระดูกหักได้ การเดินปานกลางอย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน ลดอาการปวด ข้อตึง และการอักเสบในข้อต่อได้ การสร้างกระดูกให้แข็งแรงจะช่วยลดการสูญเสียมวลกระดูกได้ 2. บรรเทาอาการปวดหลัง นี่เป็นเครื่องช่วยชีวิตที่แท้จริงสำหรับผู้ที่มีอาการปวดหลังระหว่างการออกกำลังกายที่มีแรงกระแทกสูงที่ค่อนข้างท้าทายมาก เนื่องจากเป็นกิจกรรมที่มีแรงกระแทกต่ำจึงไม่ทำให้เกิดความเจ็บปวดหรือความรู้สึกไม่สบายเหมือนการวิ่งหรือฮิต การเดินช่วยให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้นภายในโครงสร้างกระดูกสันหลัง มันปั๊มสารอาหารที่สำคัญเข้าสู่เนื้อเยื่ออ่อน และปรับปรุงท่าทางและความยืดหยุ่น ซึ่งทั้งสองอย่างนี้มีความสำคัญต่อกระดูกสันหลังที่แข็งแรง เมื่อคุณเดิน คุณกำลังทำให้กระดูกสันหลังของคุณมั่นคงขึ้น และเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่ช่วยให้ร่างกายตั้งตรง 1. ขาแข็งแรงขึ้น การเดินทำให้คุณมีพละกำลังและความอดทน มันทำให้ขาของคุณแข็งแรง โดยเฉพาะน่องและขาด้านหลัง ลองเดินขึ้นเนินหรือขึ้นบันไดเพื่อให้ได้ผลสูงสุด ของแถมสำหรับคุณ สูตรฟิต วางรองเท้าผ้าใบของคุณไว้บนชั้นวางสักครู่ จำสูตรลับฟิตไว้ ที่หมายถึง frequency ความถี่ intensity ความเข้มข้น และ time เวลา เมื่อคุณต้องการ level up ให้เปลี่ยนหนึ่งในองค์ประกอบเหล่านี้ในแต่ละครั้ง Frequency ถ้าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่ทำให้คุณเดินทุกวันไม่ได้ ให้เดิน 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์ ถ้าคุณเดินได้เพียง 5 นาทีเท่านั้น ก็ให้เริ่มไปตามนั้น แต่ทำอย่างสม่ำเสมอและค่อยๆเพิ่มนาทีเข้าไป การทำอย่างสม่ำเสมอคือสิ่งที่สำคัญจริงๆ Intensity 3-5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นความเข้มข้นเฉลี่ยที่ดี หากนั้นมากเกินไปสำหรับคุณให้กำหนดจังหวะที่เหมาะสมที่สุดของคุณเอง จำไว้ว่าคุณควรจะพูดได้ในขณะเดิน ถ้าคุณเริ่มหายใจไม่ออกและหัวใจเต้นแรงมาก แสดงว่าคุณกำลังเดินเร็วเกินไป Time 30 นาทีต่อวันควรเป็นเป้าหมายของคุณ คุณสามารถนับก้าวเพื่อกระตุ้นให้ตัวเองก้าวต่อไปได้ เป้าหมายที่ดีคือ 6,000 ก้าวต่อวัน อีกครั้งถ้ามันมากเกินไป คุณก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มต้นด้วยจำนวนที่คุณทำได้ในตอนนี้ ถ้าคุณยังไม่รู้สึกมีแรงจูงใจพอที่จะเริ่มเดินเพื่อสุขภาพของคุณ นี่คือแนวคิดบางข้อสำหรับคุณ เพื่อที่จะทำให้มันเกิดขึ้น ตั้งเป้าหมายและบอกคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ด้วยวิธีนี้คุณจะไม่ลืมมัน และจะต้องรักษาสัญญาที่คุณให้ไว้กับตัวคุณเอง คุณคงไม่อยากทำให้ครอบครัวผิดหวัง ซื้อรองเท้าที่เดินสบายมาใช้ เมื่อคุณลงทุนในรองเท้าที่ดี คุณจะต้องการใส่มันออกไปเดิน เมื่อคุณเห็นว่ามันสบายแค่ไหน คุณจะต้องการเดินมากกว่านี้ เตรียมพร้อมสำหรับสภาพอากาศ หาร่ม รองเท้าบูทยางและเสื้อกันฝนดีๆสักตัว ตอนนี้คุณก็ไม่มีข้อแก้ตัวที่จะหยุดเดินเมื่อฝนตกแล้ว อย่าขับรถไปในที่ที่เดินไปได้ เดินไปที่ร้านขายของชำบนถนนและเดินไปสวนสาธารณะ จอดรถให้ไกลจากทางเข้ามากที่สุดให้เป็นนิสัย เมื่อคุณไปที่ออฟฟิศของคุณหรือไปช้อปปิ้ง ด้วยวิธีนี้คุณจะต้องเดินเข้าออก และคุณไม่จำเป็นต้องมองหาจุดจอดรถที่ดีที่สุด เริ่มบันทึกก้าวเดินของคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบรรลุเป้าหมายประจำวัน ให้รางวัลตัวเองเป็นสติกเกอร์หรือคะแนน เมื่อคุณได้รับ 10 คะแนน ให้รางวัลตัวเองสักอย่าง เข้าร่วมกลุ่มเดินหรือหาเพื่อนเดิน คุณมีโอกาสน้อยที่จะข้ามการเดินเมื่อคุณรู้ว่ามีคนอื่นรอคุณอยู่ นอกจากนี้มันยังสนุกมากกว่าเวลาเดินกันเป็นกลุ่ม คิดถึงเงินที่คุณประหยัดได้ การเดินไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย และการขับรถก็มีค่าใช้จ่ายสูง คุณประหยัดค่าน้ำมัน ประกันภัยหรือค่าซ่อมรถได้ หากคุณเปลี่ยนจากการขับรถเป็นการเดิน จ้างเทรนเนอร์ส่วนตัว เงินที่คุณต้องจ่ายอาจเป็นแรงจูงใจที่ดีก็ได้นะ